ป้าม่รีดชงเลยบอกเอามาสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอดีป้าไม่เอา2พูดดีได้ก็ต้องพูดดีได้แหละชวินวันใช่ไหมไหนดีดีเร็วเร็วข้าวระหว่างหน้ารถตู้ไปก็สอนดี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 ใช้เนี่ยวุฒิดีของไม่ได้ดีนะเนี่ยดูปากป้านะดี ดีเขากําลังมองนะแม่มันนั่นนะมัน <t empath etic voice> <spices> <c oughs> อัจฉริยะนะไอเด็กคนเนี้ยด <sh> ีดีทำได้อดอดไม่ได้นะมันอดไม่ได้จะไม่อยู่ด้วยกัองวจะพาผมไปเที่ยวไหนด้วยไปซาตานิเวิร์ใช่สวนจัดตอนแรกใช่สวนสัตดแต่ดีมากเลยนะร้อนโอ้ นี่ป๊าป้าค่ะคุณหนูใส่สต็อกกิ้งยาวมาตลาดลงเกือมีความหมายว่ายังไงคะไงคะยัวาจูกูจังเลค่ะคนอยู่ไหนคะคือ่าอยู่ญี่ปุ่นเปล่าเปล่าค่ะไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะมค่ะเรียกใครคะเรียกใครคะเรียกหาใครคะขี้แตกเหรอคะเรียกพ่อได้ไมคะ เลยไม่ได้ทําอะไรเลยค่ะปิดหมดเลยค่ะทุกร้านคุณหนูคุณหนูเนี่ยนะคะคุณหนูก็จะชวนมาช้อปปิ้งซะหน่อยคุณหนูจะมาซื้อเสื้อคอกระเช้าซะหน่อยแม่เลยไม่ได้เลยอ่ะฮะดึงได้เลยดึงดึงดึงได้เลยดึงสวยจังเลยพี่ดาวสองเัีนแล้วไหนเก๊กสวยแล้วเก๊กสวยเก๊กสวยมันเด่นยิ่งได้ยิ้มนฉันแบบพี่อินดี้แล้วยิ่งหวานนี่เรายิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานเยอะแต่เลย ยังสองชั้นแบบพี่ดีเลยี่ดีเลยเวลาถึงตายขึอย่างเงี้ยหวานแออสวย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 พี่ดีดีสอะพี่ดีทำนิ่มหวานใช่พี่ดีหวานใช่ไหมไหนเปลาสอชั้นก็มาไห่จหมสวยนิหานี่นขึ้นแล้ววันนี้พร้อมมากเลยนะเปล่า จะไปไหนกลับบ้านชุดน,นี้หรอะโกสาวบางพีให่เปลื้ชุดไปชุดไปสวนสนัตว์น,นี่ดูจะไปจ้างจะไปขี่ช้างจะไปขีช่ช้างชุดอย่างเงี้ยจะไปขี่ช้างเว้ยขี่ช้างถ่ายรูปถ่ายรูปด